ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมฟีรัตนนท์สุวรรณทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง นะครับกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special ครับที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงข่าวประเด็นร้อนๆนะฮะแบบ issue ในวงการบันเทิง วันนี้นั้นมีข่าวอะไรบ้างติดตามดีกว่าฮะในช่วงของบันเทิง On Stage ไปกันเลยครับ
ท่ามกลางกระแสข่าวร้อนแรงเกี่ยวกับเรื่องของวง BLACKPINK เกิร์ลกรุ๊ปที่มีลิซ่าเป็นสมาชิกที่ได้ข้อสรุปแล้วเรื่องสัญญาครับว่าได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่เพื่อดำเนินกิจกรรมวงกับทางค่าย วาย จี Entertainment ซึ่งก็สร้างความดีใจให้กับชาวบลิงทั่วโลกครับแต่ทว่าในเวลาต่อมาครับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้มาเยือนตึกดำ วาย จี ที่มีสามสาวไทยเป็นศิลปินในค่ายอย่างลิซ่าชิกิต้าและก็ภริตานั้นทิมพิธาได้โพสต์รูปในอินสตาแกรมที่ถ่ายรูปคู่กับยางมินซอกผู้บริหารของค่าย วาย จี และแคปชั่นระบุครับว่ามาเรียนรู้กับท่านประธานของ วาย จี Entertainment ในวันที่มีข่าวดีดีใจแทนครับแต่ภาพที่ทำสะเทือนก็คือภาพที่ทิมพิธานั้นถ่ายคู่กับแผนโปรโมทของวง Baby Monster ที่มีสองสาวอย่างชิกิต้าและก็ภริตานั้นเป็นสมาชิกนั่นเองส่งผลให้ทิมพิธานั้นต้องลบรูปดังกล่าวออกไปโดยเร็วพร้อมกล่าวขอโทษครับว่าขอโทษที่สื่อสารข้อมูลที่ผิดพลาดออกไปตอนนี้ลบออกและขอโทษผู้บริหารศิลปินโดยตรงแล้วต้องขออภัย วาย จี ศิลปินและแฟนคลับมาณที่นี้ด้วยครับโดยประเด็นนี้เองครับทำให้โลกออนไลน์นั้นวิพากษ์วิจารณ์ทิมพิธาสนั่นลั่นทุ่งทั้งแฟนคลับชาวไทยและต่างชาติ